เกาะอยู่ไหนขอเกาะอยู่ไหน อยู่ไหนเกาะเกาะ เกาะเกาะ
เอ้ยนายเราจำทางได้นะ
ใครรู้ว่ายิงบอสอะใครรู้วะ
ใช่ จำทางได้อ้าวนาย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 ตัวเปล่าเนี่ยกล้าเปล่ากล้าไกลกล้าลุยเลยเปล่า
เฮ้ยนายนายมันก็เลยอ่ะ ตีหนึ่งครับตีหนึ่งครับ
ตีเที่ยวตีเที่ยว
เฮ้ยใครจะไปเฮ้ย
โอ้ยตีหน่อยครับตีหน่อยตีหน่อย
ใครจะไป
พี่ครับตีผมด้วยครับ
ตีหกตีหน่อย
ตายเปล่า
ไม่มี
ตีหน่อยจ้าตีหน่อยครับ
รอดีไปครับ
ที่ไหนครับ เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบ เจ็ด
ตีหน่อยโว้ย
เจ็ดเจ็ดอ่ะ
อะไร
เฮ้ยตีหน่อย
เรียกผมไหมเรียกผม
ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย
เนี่ย ใครเนี่ยเอฟซีเนี่ยอย่าบังดิ